ครับผมเดี๋ยวเรามาดู ช่วง test เสียงนะครับ บ้านหนองบัวคำอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ test เสียงนะครับ โดยดีเจรุจ แห่งหน่วย D955 ครับ12 ล้อ ตอนนี้ก็เริ่มเช็ค เบสก่อนนะครับ ตอนนี้ test ข้างเดียวนะครับ test ตั้งซ้าย ต่อไปก็ test ด้านขวานะครับ ขออภัยเสียงโทรศัพท์แตกด้วยนะครับ ตอนนี้เริ่ม test ด้านขวาแล้วนะครับ ระบบเสียงเบียดก็เทสเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเหมือนจะดังทุกตู้ดังทุกข้าง
แล้วเปิดไปเปิดมาถ้าตัวนั้นมันไปใส่อะไร ตรงตังอีก